สวีดัสสวัสดีครับ ฝนตกอีกแล้ว ตกตั้งเมื่อคืน คือบ่ไปหาตกทางร้อยเอ็ดนะวะ ตกทางบ่มีน้ำใส่เข่าพุ่นมาตกหยังอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดนา แม่นบ่ มื้อนี้ก็มานั่งตกปลาเด้อ ตกปลา ดังไฟไว้เรียบร้อยมันสิได้บ่เนี่ย บักฮุงบักฮุงก็เตรียมสิฝานแล้ว ได้ยักโตนะแม่ พอได้ปิ้งวะ ปิ้งกับตำฮุงแซ่บๆนี่นะ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับ เอา เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วอึ๊บโอ้ยหลุดมา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยอยู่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 ทางไหนทางไหน เอาโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา เออโอ้เหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง ผมบอกแล้วครับ ปาด ฮ่า เออเป็นได ลิ้นการอยู่ลิ้นการอยู่ ลิ้นการอยู่ครับลิ้นการอยู่ครับโอ้โหบักใจพี่น้อง อู้ลิ้นการ ลิ้นการอยู่ลิ้นการอยู่พี่น้อง เอา เอา น้ำหมดจังหน่อย เอา อุ้ย เอา อีกพี่น้องเอาอีก มารอลุ้นน้ำกันครับหมานแล้วหมานแล้วลิ้นก้านแล้วหมดเนี่ย เอาเอา ดึงไป ฝนมันตกเนาะมันเบิ่งยากพี่น้องฝนมันตก คิดเลยเด้อ อีกจักโตสองโตนะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนะ ไฟก็โอ้ กี่ได้ถ้าว่าไฟวะ ฝนมันตกเนาะ ทานกับพอดี รอติดตามครับรอติดตาม เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วหมานอีกแล้วหมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว โอ้โห เฮ้อ ลิ้นกันอีกแล้วพี่น้อง นี่ ตัวยังไงครับตัวยังไงครับ ลิ้นกันอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดปากกันเด้อ
ยัง ยัง โมเห็นอยู่
บรรยากาศฝนตกพี่น้อง
หมอไปหมอไป ไปเร็ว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 
ของแท้
เติมเติมเติมข้าวมันแข็งได้เยอะ
มีดทึกเท่านั้นวะ มีดวะ
เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอา นี่คืออะไร ให้หมอว่า
ตัวอะไรไปแล้ว
เรียบร้อย มาอีกสักตัวบ่
เล่นเล่นเลยปะ อืม เติมหัวเข้าแล้ว ข้าวต้ม นี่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  แต่เลือดนี่แน่นอน ครูครูดานนะสอบได้แปดสิบกว่าคะแนนเลย แต่เลือดเลย เลือดทอง
รู้เรื่อง เป็นที่เรียบร้อยครับ แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวบาทเนี่ย อือ
แล้วก็เรียกแท็กซี่สีชมพูเนี่ยค่ะจากโรงแรมมาที่บ้านพักนะคะ
อืม
ย่านปทุมธานีแล้วก็เป็นภาพที่ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยค่ะก็ปีนเข้าบ้านตัวเองด้วยถูกไหม เออน่าจะอย่างนั้นเรายังไม่รู้รายละเอียดว่าเพราะอะไรถึงปีนเข้าบ้านตัวเองนะคะทีนี้เราก็มาถามคนเป็นการตอนช่วงบ่ายเมื่อวานว่าผู้กำกับเบิ้มปีนตัวเองทีนี้ทางฝั่งของผู้การสาวพลตำรวจตรีจรูญ
ฝากติดตามเด้อพี่น้อง
รักษาราชการแทน
แซ่บคัก ชาแนล
ก็ บอกสั้นๆนะคะบอกว่า
เพจกับหัวเจียน ชาแนล
บอกว่าเครียดก็มีการตำหนิ
สำหรับมื้อนี้
ตลอดว่า พาน้อง
กินข้าวก่อนครับพี่น้อง
น้องไปไหนแล้ว
แซ่บๆครับ
ตายอ่ะ